โอ้โห สวยจริงๆเลยหนูยิ้ม โอ้ดูสิหนูยิ้มดูหนูแย้มลากไปเลยอะ ง่ายมาก โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วก็กลับไปแล้วดูดู ว้าว
YimYam TV สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
คลิปนี้จะมีกิจกรรมให้หนูยิ้มหนูแย้มทำกิจกรรมนี้
เรา เราทุกคนเลย
ชื่อว่าปากกาไหมพรมวาดรูป
ปากกาไหม
อุปกรณ์ของเรา
อุปกรณ์ก็คือ
มีปากกาที่มันหั่น
ปากกา
ตรงก้นมันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก้นแล้วค่ะ แล้วอย่างต่อไปไม่แค่ปลอกนะเราจะใช้แค่ปลอก
ตรงนี้คือใช่ค่ะไม่มีไส้นะแม่ปุ๋ยเอาไส้ออกแล้วเห็นไหมเสร็จแล้วก็ไหมพรมสีต
ปอกปากกานะคะ ไหมพรมคือ
่าง
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยไหมพรม
ๆที่ที่คันเลย
เหลือง แดง
แดงใช่
ฟ้าเขียว
ฟ้าเขียว
ถ้ามีสีมากกว่านี้ก็เอามาเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
แล้ว กระดาษที่ติดเทปกาวสองหน้าค่ะ
ใช่ค่ะถูกต้องแม่ปุ๋ยแนะนำว่าให้ใช้กระดาษแข็งๆนิดนึงนะคะแต่เด็กๆจะเห็นใช่ไหมคะเห็นไหมมันจะมีเส้นๆเห็นไหมคะแม่ปุ๋ยแปะกาวสองหน้าเรียบร้อยแล้วอันดับ
แรกเราต้องแกะเหรอคะ
ใช่ค่ะโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนไหมเอา <laughs> เปิดแล้วเหรอ เราต้องใส่ไหมพรมลงในปากกาก่อนเด็กๆทำได้ไหม
นี่เอาสีแดง ยิ้มเอาสีเหลืองอ่ะก็ได้ยิ้มเอาสีเขียวดีกว่า
อ่าลองดูลองดูลองดู อ่าหนูยิ้มใส่เข้าไปสิลงไหมคะลงไหม ลงบ้างหรือเปล่า
ไม่ลงเลยค่ะ
ลงบ้างหรือเปล่าแม่ปุ๋ยนะคะมีตัวช่วยในการดึงไหมพรมให้ออกมาอย่างรวดเร็วในการใช้ไม้นะคะไม้แหลมๆตรงเนี้ย
นะคะร้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทิ่มลงไปฮะ เรียบร้อยแล้วเหรอ เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งตัดเดี๋ยวเพิ่งตัดชึบ
ตัดแล้วนะ
หนูแย้มหนูแย้มผมมานี่ไงของหนูแย้มผมมาแล้วอย่าลืมนะมันจะมีจุกตรงที่ปลายตรงนี้อยู่ค่ะปลายหัวปากกาตรงนี้นะคะ
เออ แม่ปุ๋ยยังตัดได้ยัง
ชึบ หนูยิ้มจะตัดเอาแค่ไหนคะ เอาไปเรื่อยๆก็ได้นะใช้ไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ
เออขอไม้ด้วยค่ะ โอเคโอเค
ถ้าเราพอเมื่อไหร่เราค่อยมาตัดทีหลังมาวาดลงไปเลยค่ะ
ไม่ติด
ไม่ติ
เพราะว่ามันไม่ใช่การสองหน้า
ด เราถึงต้องติดกาวสองหน้าแกะออกไปเลยชึบ
ต้องแกะ แกะโลด
อ่ะแกะค่ะแกะเลยแกะเลย
ยังมีวิธีแกะแบบใหม่แบบสนุกสนุก
ยังไงอะคะ
ต้องเปิดอย่างนี้แล้วก็
อะ
ลู
อันดับต่อไปเราก็จะมาลงมือวาดเลยเดี๋ยวให้หนูยิ้มโชว์ก่อนนะอ่ะหนูยิ้ม
ให้แย้มก่อนดีกว่ายังคิดไม่ออก
อ่ะให้หนูแย้มก่อนเหรอคะ เอ้ยลากเส้นอย่างนี้ได้เลยอะ
เราจะต้องจับตรงขอบมุม
ใช่ใช่ใช่แล้วต้องแบบลากแล้วก็กดลงไปด้วยค่ะหัวปากกาค่ะเออค่อยๆค่อยๆ
โอ๊ย
ต้องกดด้วยนะคะดึงแล้วก็กดดึงแล้วก็กดดึงแล้วก็กดดึงทีละนิดอะค่ะ จึ๊บ นี่ อ่าเราพยายามจะยกต้องยกมือด้วยนะคะ โอ้โห สวยจริงๆเลยหนูยิ้ม เสร็จหรือยังคะถ้าเราได้รูปที่พอใจละเราก็ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ ง่ายมาก ชึบ โชว์หน่อย แท้แน่สวยงามมากเล
ยิ้มจะระบายข้างใน
ย หนูยิ้มจะระบายเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะทำยังไง
อ่ะ ลองดู เจ๋งมากเลยอ่ะปากกาไหมพรม โอ้โหมันจะเป็นเส้นๆอย่างนี้เลยเหรอคะ โอ้โหนี่คือทำเป็นวาดรูปก็ได้ หรือจะระบายสีก็ได้เดี๋ยวดูนะทุกคน นี่ นี่ขยิบขยิบขยิบอย่าลืมกดนะคะขยิบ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 นิดนึงก็กดนิดนึงก็กดอืมตอนนี้ทุกคนขมักเขม้นในการทำมากมีสมาธิมากเลยค่ะเนอะระบายสีง่ายกว่าว่าโอ้
ยิ้มสนุกนะ
ลากยาวไปเลยนะเธอ โอ้ดูสิหนูยิ้มดูหนูแย้มลากไปเลยอะ ง่ายมาก
ค่ะ
เสร็จแล้วล่ะคะ ว้า
เหมือน
วสวยงามมากเลย โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วก็กลับไปแล้วดูดู ว้าว มาอีกแล้วแล้วก็กลับไปสุดท้ายยัง สุดท้ายยังสุดท้ายยัง อีกนิดนึง สวยมากสวยมากกันใกล้กันใกล้กันใกล้ นี่สวยงามมากค่ะทุกคน มันเป็นรูปภาพที่นูนขึ้นมาเลยนะหนูแย้มเปลี่ยนสีแล้ววิธีการเปลี่ยนสีก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะดึงไหมพรมออกนี่หนูดึง
อ้าวมันก็จะใช้สีเหลือง
ใช้สีอื่นก่อนเอาละเริ่มต้นสีเหลืองค่ะโอ้วาดกันอย่างนี้เหรอ
มันช่วย
โอ้โหวาดกันอย่างนี้เลยค่ะทุกคน
โอ้ย
โอ้
หนักมากเลยอะดึงกลับไปก่อน
กดตรงปลายนิดนึงค่ะเริ่มต้นนะคะลากไป ลากไปเลยลากแบบยาวๆไปเลยชึบ โอ้ยเส้นอะไรเส้นสีฟ้าเนี่ยโอ้ย เจ๋งอยู่นะ ปากกาไหมพรมเนี่ย ดึงแล้วหนูยิ้มดึงโอ้โหไหมพรมก็ดึงไปด้วยโดนลากไปด้วยอืมทำเป็นกรอบซ้อนๆกันเลยอ่ะ สวยนะเนี่ย ดูสิเส้นที่มันออกมาโอ้ เส้นโดนลากไปจืบดูไหมพรมไหมพรม ไหมพรมเคลื่อนตัวไปด้วย ไหมพรมเคลื่อนตัวไปด้วย อืมเด็กๆตั้งใจมากเลย นี่ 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 โหหนูแย้มโอ้โห สวยไปไหนเนี่ย
สวยไปดาวอังคาร
โอ้โหสวยไปดาวอังคารเลย เมื่อวานใครได้ดูจันทรุปราคาบ้างเนี่ยเกิดวันลอยกระทงอะค่ะ หนูยิ้มหนูแย้มเห็นไหมคะ
เห็น
แล้วน้องๆที่บ้านล่ะคะมีใครเห็นบ้าง
แต่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เห็นแบบเห็นแบบตอนที่มันเริ่มเริ่มนิดเดียว
อ๋อ
เพราะว่ามันมีเมฆบัง
เนาะมันมีเมฆบังค่ะแล้วน้องๆที่บ้านล่ะคะมีใครเห็นบ้างคะเนี่ยเนี่ย โอ้ทำไมเส้นมาอยู่ตรงนี้อะเส้นยาวมากเลย
ขอไม้หน่อย
ขออะไรคะนี่เหรอคะ
แค่วิธีเทคนิคของนี้คือยัดเข้าไปให้มันเป็นปมๆแล้วมันก็ไม้ก็จะผ่านไม่ได้มันก็เลยดันเชือกให้ออกมาเทคนิคของยิ้มก็คือโยนมันลง
โอ้เป็นทำเป็นก้อนๆใช่ไหมคะไหมพรมอะค่ะ
โอเคเข้าออกได้ละมันก็ดึงกลับไปละ
อืมหนูยิ้มหนูแย้มเขาบอกว่าของหนูยิ้มมาทำของหนูแย้มมาทำเป็นก้อนๆยอดมากเลยจ้าโอ้ ตกปลาตกปลาได้ได้ปลาบ้างไหมดูสิโอ้โห ตกปลาตกปลา สีแดง จะเริ่มทำเป็นอะไรเอ่
ว้ายมันหลุด
ย โอ้ต้องระวังด้วยนะว้ายมันหลุดเลยล่ะคะเริ่มสีแดงแล้วนะคะ โอ้ยรู้เลยว่าหนูแย้มจะทำอะไร หนูแย้มดูของหนูแย้มสิรูปใหญ่มาก นี่มาดูของหนูแย้มค่ะทุกคนสวยมาก นี่ พริ้วไหวมากชึบ ชึบ ชึบโอ้โหเลื่อนปืนเลื่อนปืนเลยนะ เลื่อนปืนเลื่อนปืนเลยนะอย่าลืมเก็บงานกดกดไหมพรมให้มันติดกับกาวสองหน้านะจ๊ะ โอ้โหหนูยิ้มแน่นมากเลยอ่ะฟ้าตรงนี้อ่ะ แน่นมากเลยค่ะ อืมหนูแย้มโอ้หนูแย้มใส่ ชั้นข้างในของกลีบดอกโอ้ยมันเหมือนแบบใช้ปากกาเมจิกวาดลงไปเลยอ่ะ เส้นมันเกิดขึ้นได้จริงอ่ะ
ตรงนี้
อืม
ตรงนี้อันนี้ข้ามกันไปข้ามกันมา
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดอกไม้ว้าว สวยงามมากเลยค่ะดูสิดอกไม้อะไร ใหญ่กว่าหน้า ของหนูแย้มอีกว้าว
ก็ดอกไม้ในจินตนาการไงคะ
แต่สีสวยมากเลยนะคะทุกคน เส้นเข้าไปอู้แต่เส้นนี้มันเส้นหยึกหยักหยึกหยักอะดูสิดูเขาทำอะเส้นหยึกหยักหยึกหยักเลย หืมตอนนี้หนูแย้มนะคะใช้สีฟ้า ในการลงสีในส่วนสีขาวๆที่เหลือนะคะ ว้าวเป็นเหมือนการระบายสีเลยอ่ะเป็นเส้นอ่ะ ยึกยักยึกยักเลย
นิ่มๆ
นิ่มๆนุ่มๆอือหือเมื่อไหร่จะเสร็จเนี้หนูแย้มโอ้สีฟ้าจะพอหรือเปล่าเพราะสีฟ้าเหลือก้อนเดียวนะคะเท่านี้เอง
แม่ปุ๋ยมีไหมพรมสีฟ้าอีกไหมอ่ะ
อืมไม่น่ามีแล้วนะคะหมดแล้วค่ะแม่ปุ๋ย
งั้นก็ต้องไปซื้อมาเพิ่มอ่ะ
ซื้อมา อย่างละหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนเท่านั้นนะคะว้าวเมื่อกี้เราเห็นอยู่ตรงข้างล่างนี่อยู่เลยเนาะตอนนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ แต่ แต่อะไรเอ่ยหนูแย้ม
ไหมพรมเหลือแค่นี้
<laughs> ไหมพรมไม่พอค่ะ แม่ปุ๋ยจะต้องไปซื้อไหมพรมมาให้หนูแย้มทำเพิ่มนะคะอืมนี่คือของหนูยิ้มนะคะ เป็นเหมือนกระเป๋าเลยแต่หนูยิ้มบอกว่าเป็นกรอบรูปที่ห้อยนะเห็นเส้นสีเขียวไหมคะคือแบบเป็นเชือกนะคะแล้วสีเหลืองๆกลมๆนี่เป็นตะปูห้อยแขวนนะคะโอ้ อันนี้ทำได้แค่ ช่องหนึ่งอยู่เหรอคะที่เป็นสีเหลืองอะค่ะอุ้ยจะหมดแล้ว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 จะหมดอุ้ยหายไปแล้ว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 แต่ยังมีอยู่นะโอ้ค้างอยู่ที่ในปากกาเอาแล้วจะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
จะหมดไหม ชึบ ชึบ หมดพอดิบพอดีเลย มันต้องแปะแปะตรงนี้ค่ะหนูแย้มแปะแปะเพื่อให้ไหมพรมอ่ะมันติด กระดาษนะคะโอเค ได้แล้วค่ะโอ้
ไม่ต้องเลย
สวยมากเลยค่ะ แบบนี้ก็สวยแล้วนะคะเนี่ยเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ
ที่ยังไม่อยากให้แม่ปุ๋ยดูเพราะมันจะเหมือนกระเป๋า
อืมสวยมากแต่หนูยิ้มทำเป็นกรอบรูปเนาะ
ยังไม่อยากให้แม่ปุ๋ยดูเพราะแม่ปุ๋ยจะบอกว่ามันเป็นกระเป๋า
สวยมาก แต่หนูยิ้มทำเป็นกรอบรูปใช่ไหมคะ
กุญแจล็อกบ้านไม่ใช่
อู้เหมือนจริง กระเป๋าแบบหูหิ้วอย่างเงี้ย กุญแจ
กระเป๋ากรอบรูป
กรอบรูปเดี๋ยวให้หนูยิ้มมาเฉลยให้ฟังว่ามันคืออะไรตอนนี้ทุกคนโชว์ผลงานของตัวเองเลยค่ะหนึ่งสองสามยกขึ้นโชว์เลยแท้แด อ่านี่คือของหนูแย้มนะคะ
บอกเลยนิ่มมาก
นี่คือของหนูยิ้มค่ะ โอเคสำหรับคนไหนนะคะที่อยากจะทำเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะก็ลองไปให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้นะคะใช้ปากกาแล้วไส้ออกแล้วก็หั่นตรงปลายออกแบบนี้นะคะเพื่อที่เราจะได้ใส่ไหมพรมได้นะคะแล้วก็มีไหมพรมมีกาวสองหน้ามีกระดาษแค่นี้เองค่ะลองไปทำกันดูนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยขอตัวลาไปเล่นสเก็ตบอร์ดก่อนนะคะบ๊ายบาย